เรื่องสั้นจบในตอนชุด เรื่องเล่าจากหลุม เขียนโดยมีนาฟ้าสุข ทางช่อง Mafung Niyay ได้รับอนุญาตจากเจ้าของลิขสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมาย ให้อ่านเป็นหนังสือเสียงและเผยแพร่ได้ ตอน คำสัญญากับหุ่นสาว ที่วิทยาลัยแห่งหนึ่งในกรุงเทพ สุภาอาจารย์สอนตัดเย็บเสื้อผ้ากำลังยืนดูหุ่นโชว์เสื้อผ้าหลายตัวที่ตั้งอยู่ที่ห้องเรียนสอนตัดเสื้อผ้า หุ่นทุกตัวผ่านการใช้งานมาหลายปี สภาพค่อนข้างจะเก่า ยืนคิดอยู่คนเดียวว่าอีกไม่นานมันคงหมดสภาพไปตามเวลา หุ่นพวกนี้มีอยู่ก่อนที่แกจะเข้ามาเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่นี่หลายปี คิดจะให้ทางวิทยาลัยสั่งซื้อหุ่นตัวใหม่มาแทน คงต้องใช้เวลาอีกนาน อาจารย์สุภาจึงตัดสินใจที่จะควักกระเป๋าตัวเอง เพื่อซื้อหุ่นตัวใหม่มาไว้ที่ห้องที่แกสอนอยู่ และแหล่งที่จะซื้อหุ่นลองเสื้อคงไม่มีที่ไหนที่แกคุ้นเคย นอกจากแถวแถวพาหุรัตน์ เพราะเคยไปซื้ออุปกรณ์ตัดเย็บเสื้อผ้าอยู่เป็นประจำ วันเสาร์อาจารย์สุภาชวนอาจารย์ที่สอนอยู่ที่เดียวกันให้ไปเป็นเพื่อนเพื่อหาซื้อหุ่น อาจารย์สุภาออกจากบ้านตั้งแต่เช้า นัดอาจารย์อีกคนที่พาหุรัตน์นั่งรถมาไม่นานก็ถึงที่หมาย หลังจากที่เจอเพื่อนอาจารย์ ทั้งคู่จึงชวนกันเดินหาร้านขายหุ่น เดินผ่านร้านขายหุ่นลองเสื้อมาหลายร้านแต่ไม่ถูกใจ จนมาถึงร้านหนึ่ง เป็นร้านเล็กๆ ทั้งคู่ยืนอยู่หน้าร้านครู่หนึ่ง เจ้าของร้านก็ออกมาเชื้อเชิญให้เข้าไปด้านใน ในร้านมีหุ่นผู้หญิงและหุ่นผู้ชายหลายแบบให้เลือก แต่หุ่นที่สะดุดตาอาจารย์สุภาตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้ามาในร้าน เป็นหุ่นผู้หญิงแบบเต็มตัว ขนาดเท่าคนจริง ทำจากไฟเบอร์ หน้าตาสวย เอวหน้าอกสมส่วน สีผิวของหุ่นเหมือนสีผิวของคนจริงๆ ถ้ามองเผินๆ เหมือนผู้หญิงจริงๆ ดวงตาของหุ่นตัวนี้ดูเหมือนมีชีวิต เรียวปากทาลิปสติกสีแดงสด รับกับใบหน้าสีเนื้อนวล ในความรู้สึกของอาจารย์สุภา รู้สึกถูกชะตากับหุ่นตัวนี้ เหมือนกับหุ่นโดนใจ ให้แกตัดสินใจซื้อมาอย่างไม่ลังเล ก่อนออกจากร้านอาจารย์สุภาหันไปถามอาจารย์อีกคนที่มาเป็นเพื่อน ซึ่งเป็นคนที่มีสัมผัสพิเศษ เธอว่าดีไหมที่ฉันจะซื้อหุ่นตัวนี้ไป ฉันว่าก็ดีนะ รู้สึกเหมือนมีชีวิตจริงๆ เพื่อจะได้ช่วยกันทำมาหากิน วันจันทร์หุ่นผู้หญิงตัวนี้จึงมาตั้งโชว์อยู่ที่ห้องเรียนที่อาจารย์สุภาสอนอยู่ แกจัดการเอาชุดที่แกตัดไว้นานแล้ว มาสวมให้หุ่นตัวนี้ มันเป็นชุดไทยโบราณ สีเขียวสด ปักด้วยดิ้นสีทองทั้งตัว มีสบายสีเดียวกันเฉียงพาดไหล่อาจารย์สุภายืนพินิจพิเคราะห์ หมุนซ้ายหมุนขวาที่ตัวหุ่น จับชุดที่สวมใส่ให้เข้าที่ แกแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง ที่เห็นหุ่นตัวนี้ยิ้มให้กับแก หรือว่าตาแกคงจะฝาดไปเอง แกยกหุ่นตัวนี้ไปตั้งไว้ใกล้ๆมุมห้องเรียนด้านหนึ่ง เมื่อนึกอะไรขึ้นมาได้ อาจารย์สุภาไปหยุดยืนอยู่ที่หน้าหุ่น ก่อนที่จะพูดกับหุ่นที่เหมือนกำลังสบตาแกอยู่เหมือนกัน จะตั้งชื่อให้เธอว่าอะไรดีนะ ใส่ชุดเขียวเขียว หน้าเธอนวลสวย ชื่อมะลิก็แล้วกันนะ เหมาะดี ทุกๆวัน ทั้งตอนเช้า กลางวันและเย็น อาจารย์สุภามักจะทักทายหุ่นของมะลิ เหมือนกับมะลิเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เป็นเหมือนเพื่อนคนหนึ่งที่สนิทสนมกันมานาน เพียงแต่ว่ามะลิเป็นหุ่นแค่นั้นเอง สวัสดีตอนเช้าจ้ะมะลิ พูดเสร็จอาจารย์สุภาใช้มือสัมผัสที่แขนของมะลิ เหมือนกำลังถ่ายทอดความรู้สึกห่วงใยไปสู่มะลิ มะลิไปกินข้าวกลางวันด้วยกันนะ ตอนเย็นก่อนกลับบ้าน อาจารย์สุภาก็ไม่ลืมทักทาย กลับบ้านก่อนนะจ๊ะมะลิ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะ อาจารย์สุภาทำแบบนี้มาหลายปีไม่เคยลืม เวลาว่างๆก็จะมายืนคุยกับมะลิ เหมือนหุ่นตัวนี้มีชีวิตจิตใจ แกรู้สึกผูกพันกับหุ่นตัวนี้มาก มีบ่อยครั้งที่มีเหตุการณ์ประหลาดประหลาดที่อาจารย์สุภาก็ยังหาคำตอบไม่ได้ ที่จู่ๆจักเย็บผ้าบางตัว ฝีจักก็เดินเอง เหมือนมีใครกำลังเย็บผ้า แต่เมื่อเงยหน้าขึ้นมอง จักก็หยุดเป็นปกติ จนอาจารย์สุภารู้สึกหวาดหวาดอยู่มิใช่น้อย แต่แกก็ไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง กลัวทุกคนจะหาว่าแกบ้า ได้แต่เก็บเหตุการณ์ประหลาดไว้คนเดียว จนตอนนี้รู้สึกชินกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวแก เช้าวันหนึ่งขณะที่อาจารย์สุภากำลังยืนคุยอยู่กับหุ่นมะลิเหมือนทุกวัน สายตามองที่ชุดไทยที่มะลิสวมใส่อยู่นั้น ค่อนข้างสีซีดเก่า ฝุ่นจับอยู่ตามใยผ้าจนหมองคล้ำ อาจารย์ใช้มือจับอยู่ที่เสื้อผ้าชุดไทย แล้วพูดกับมะลิ ชุดเก่าแล้วนะมะลิ เดี๋ยวเราจะตัดให้ใหม่นะ จะได้สวยเหมือนเดิม ถ้าอาจารย์สุภาสังเกตดีๆ หุ่นมะลิกำลังยิ้มอยู่ที่มุมปากที่จะได้ชุดไทยชุดใหม่ จนกระทั่งวันหนึ่ง อาจารย์สุภาซึ่งสอบเลื่อนตำแหน่งให้ไปเป็นรองผู้อำนวยการที่วิทยาลัยแห่งใหม่ แกไม่ได้เอาหุ่นมะลิไปที่วิทยาลัยแห่งใหม่ด้วย เพราะไม่ต้องมาเป็นอาจารย์สอนตัดเย็บเสื้อผ้าเหมือนเดิม แต่ด้วยความผูกพันที่มีต่อมะลิ จึงฝากหุ่นมะลิไว้กับอาจารย์คนใหม่ที่มาสอนแทนแก โดยไม่ลืมบอกกล่าวมะลิก่อนไป เราไปก่อนนะมะลิ อยู่กับอาจารย์ใหม่นะ แล้วเราจะแวะมาหาเธอบ่อยๆนะ แม้ว่ามะลิจะพูดไม่ได้ แต่ดวงตาของมะลิที่ดูเหมือนมีชีวิตนั้นกลับหมองเศร้า แม้ว่าอาจารย์สุภาจะย้ายไปอยู่ที่ใหม่ แต่ในใจยังนึกถึงมะลิอยู่ตลอดเวลา หลังจากย้ายไปอยู่ที่ใหม่หลายเดือน ดูเหมือนสุขภาพของอาจารย์ไม่ค่อยปกติ รู้สึกหงุดหงิดไม่สบายใจ ไม่สบายเนื้อสบายตัว ร่างกายเหมือนใครเอาหินมาถ่วงไว้ที่หลัง จะนั่งจะนอน รู้สึกปวดจนบางครั้งทนแทบไม่ไหว ไปรักษาโรงพยาบาล หมอก็หาสาเหตุไม่ได้ว่าเกิดจากสาเหตุใด จนวันหนึ่ง เพื่อนบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน ได้รับรู้ถึงอาการที่เกิดขึ้นกับอาจารย์สุภา จึงเอ่ยปากชวนให้อาจารย์สุภาไปหาหมอดูคนหนึ่ง ที่เพื่อนบ้านคุ้นเคยกับหมอดูคนนี้เป็นอย่างดี เพื่อจะได้รู้ถึงสาเหตุที่แท้จริงที่เกิดขึ้นกับอาจารย์สุภา อาจารย์ลังเลอยู่พักหนึ่ง แต่แล้วก็ตอบตกลง เพื่อนบ้านจึงพาแกไปหาหมอดูคนที่ว่า จึงอยู่ไม่ไกลจากบ้านแกสักเท่าไร เมื่อมานั่งเผชิญอยู่ตรงหน้าหมอดู หมอดูคนนี้ถามวันเดือนปีเกิดอาจารย์สุภา พร้อมขอดูลายมือ หมอดูนั่งเพ่งมองดูมืออาจารย์สักครู่ จึงเอ่ยปากขึ้นว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งติดตามอาจารย์อยู่นะ เนี่ย วันนี้เขาก็ตามอาจารย์มาด้วย อาจารย์สุภารู้สึกเย็นสันหลังวาบขึ้นมาทันที ก้มมองแขนตัวเองที่ตอนนี้ขนแขนตั้งชัน นั่งนิ่ง นึกตามที่หมอดูบอก จะเป็นไปได้ยังไงที่จะมีผู้หญิงตามมา ขณะกำลังครุ่นคิดทบทวนเหตุการณ์ที่ผ่านมา หมอดูก็พูดขึ้นอีกครั้งว่า เขาบอกว่าอาจารย์สัญญาจะตัดชุดไทยใหม่ให้เขา แล้วก็ไม่ทำ เนี่ย เขาเกาะหลังตามอาจารย์อยู่ทุกวัน หมอดูพูดถึงตรงนี้ ร่างกายอาจารย์สุภาที่เคยเคลื่อนไหวได้ ตอนนี้เหมือนถูกตรึงด้วยตะปู จนขยับเขยื้อนแทบไม่ได้ ทั่วทั้งร่างกายขนลุกเกรียว หนาวไปถึงข้างใน แล้วหมอดูรู้ได้ยังไง ทั้งๆที่แกไม่เคยเจอหมอดูคนนี้ แล้วก็ไม่เคยพูดให้ใครฟังเลย เรื่องที่ได้พูดคุยสัญญาไว้กับหุ่นมะลิ และตอนนี้แกก็ลืมไปแล้ว ตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่ใหม่ อาจารย์ต้องไปตัดชุดไทยให้เขานะ ตามที่เคยสัญญาไว้ หมอดูยังพูดย้ำกับอาจารย์สุภา ก่อนที่อาจารย์จะขอตัวกลับ อาทิตย์ต่อมา อาจารย์สุภาจึงนำชุดไทยที่แกนั่งอดตาหลับขับตานอน ตัดเย็บให้กับมะลิ ตามที่สัญญาไว้ กลับไปที่วิทยาลัยที่เคยสอน ไปห้องที่หุ่นมะลิอยู่ นักศึกษาที่กำลังเรียนอยู่ ต่างแปลกใจที่อาจารย์สุภาเอาชุดไทยชุดใหม่มาเปลี่ยนให้หุ่นของมะลิ ต่างจับกลุ่มคุยกันเสียงดังทั่วห้อง แต่ก็ไม่มีใครกล้าถามอะไร หลังจากวันที่อาจารย์สุภาไปเปลี่ยนชุดไทยชุดใหม่ให้กับมะลิ อาการของอาจารย์สุภาก็กลับมาเป็นปกติ ไม่มีอาการเหมือนที่เคยเป็น ตัวเบาหวิว เหมือนปลดสิ่งของหนักๆลงจากหลัง รู้สึกสบายใจขึ้น แม้อาจารย์สุภายังหาข้อพิสูจน์ไม่ได้ว่า อาการที่เจ็บป่วยของแก เกิดจากการกระทำของมะลิหรือไม่ แต่แกก็ได้ทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับมะลิแล้ว และหวังว่าหุ่นของมะลิคงได้รับรู้ว่าตลอดเวลาแกไม่เคยลืมมะลิเลย ขอบคุณที่ติดตามรับฟังจนจบ ถ้าหากชอบกรุณากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านผู้ฟังจะได้ไม่พลาดนิยายเสียงตอนใหม่ จากช่อง Mafung Niyay นะคะ ขอบคุณค่ะ